สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่อง จริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเดินตลาด พระปิ่นสามนะครับ รอบเย็นนะครับเพื่อนๆตลาดนี้นะครับ จะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอพาร์ตเมนต์ ตลาดพระปิ่นสามนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เข้ามา ด้านในตลาดนะครับ ก็มีของขายเยอะมาก ตลาดนี้นะครับจะเปิดขายทุกเย็นนะครับ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากและร้านค้าจะเยอะมากนะครับ ก็มีทั้งของใช้ เสื้อผ้าและของกิน ที่น่ากิน นี่ครับหลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอด แกงต่างๆนะครับเพื่อนๆมีทั้งแกงใต้ แกงเหนือ นี่ครับร้านนี้คือร้านเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดเผ็ดรสเด็ดคนสุพรรณเขารู้กันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านเปิดปุ๊บลูกค้ารอกันแน่นร้านเลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นผัดเผ็ดตามชื่อร้านเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น ผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดหอยลาย ผัดเผ็ดปลาดุกสดนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาดุกกรอบ ผัดพริกแกงนะครับเพื่อนๆแล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้น แกงเขียวหวาน เนื้อนะครับ ถุงหนึ่งแค่สี่สิบบาท ถุงหนึ่งแบบใหญ่มาก และรสชาติร้านนี้นะครับ ผัดได้ดีมากๆครับ เครื่องแกงแน่นๆพริกแกงหอม คนแน่นร้านแบบนี้ทุกวันนะครับเพื่อนๆเปิด สำหรับร้านนี้นะครับ เปิดขายตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นนะครับเพื่อนๆหมดไวมากประมาณหกโมงกว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับเมนูโปรดสำหรับ สาย ขี้เมากับแก้มนะครับ ก็จะเป็นผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดปลาดุก และผัดเผ็ดปลาดุก และยังมีเมนูผัดเผ็ดกบด้วยนะครับเพื่อนๆผัดเผ็ดกบร้านนี้คือแบบ หั่นได้ชิ้นสวยๆแล้วก็ ตัวกบเปื่อยนุ่ม หอมเครื่องแกงเข้าเนื้อ อย่างเด็ดนะครับเพื่อนๆและยังมีเมนูสุขภาพด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาผัดขึ้นช่ายนะครับเพื่อนๆนี่ครับหรือจะเป็นเมนูหอย พรายผัดเผ็ด หอย จุ๊บ แกงหอยขมเนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดครับร้านนี้ครับข้าวแกงผัดเผ็ดคนสุพรรณนะครับเพื่อนๆเราไปเดินกันต่อด้านในตลาดนะครับจะมีทั้งโซนรอบๆตลาดนะครับก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอาหารสำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ถั่วต้ม ข้าวโพดต้มร้านนี้คือฝักใหญ่มากแค่สิบบาทเท่านั้นเอง นี่ครับข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียวในราคาแค่สิบบาท ยังมีเผือก มันต่างๆนะครับถุงละยี่สิบบาท ราคาดี ตลาดนี้นะครับ ของส่วนใหญ่ราคาจะราคาแบบเบาๆนะครับเพื่อนๆ หนักพุงสบายกระเป๋า ปรุงเสร็จสดใหม่วันต่อวันนะครับเพื่อนๆนี่ครับทุเรียนก็มีนะครับภูใหญ่ๆ มีทั้งอาหารอีสานอาหารเหนือใต้ รวมอยู่ในตลาดนี้แหละครับเพื่อนๆหรือจะเป็นเมนูแบบสไตล์แบบ ข้าวต้มจีนๆรสชาติเชงๆนะครับเพื่อนๆและนี่ อันนี้คือร้านน้ำเต้าหู้และน้ำขิงนะครับร้านนี้คือขายดีมากๆครับเพื่อนๆ และเครื่องเยอะมากๆมีทั้งเนี่ยครับเม็ดบัว ถั่วแดงสาคู เต้าหู้แบบเขาเรียกอะไรเต้าหู้แผ่นนะครับ นี่ครับแล้วน้ำขิงร้านนี้คือแบบหอมเข้มข้น รสชาติดีมากๆนะครับราคาถุงละแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เต้าทึงเฉาก๊วย ราคาสิบบาท ร้านนี้จะอยู่ประมาณกลางๆนะครับด้านในตลาดนะครับเพื่อนๆกลางๆตลาดเลย ทั้งงาดำฟักทอง แครอทชงได้แบบเข้มข้น ราคาหนึ่ง สิบบาททุกเมนูนะครับเพื่อนๆพิเศษสิบสองบาท น้ำเต้าหู้คือหอมมากๆและร้านนี้ผมชอบทานน้ำขิงคือน้ำขิงเขาร้อนๆและเข้มข้นมากๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดินต่อกันครับเพื่อนๆคือแบบของขายเยอะมากและราคาแบบ เบาๆนะครับเพื่อนๆที่สำคัญ อร่อย สดใหม่ อันนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นทอดนะครับ ไส้กรอกทอดแบบฟูๆพองๆหมูทอดแดดเดียวคนก็แน่นร้านเลยนะครับ ทั้งปลาเค็มทอดปลาสดทอดนะครับ เดินตลาดนี้ คำเตือนเลยนะครับอย่ามาเดินตอนหิวนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นนี่พลุงพลังแน่นอน ทั้งผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับหรือว่าจะเป็น ผักสดต่างๆ อันนี้อีกหนึ่งร้านโปรดผมเลยนะครับ คือเป็นร้านข้าวต้มสไตล์แบบจีนๆเหลาๆนะครับเพื่อนๆมีทั้งกานาฉ่าย ใบปอ ผักกาดดอง ยำผักกาดดองครับและยำไข่ดาว น่ากินทุกเมนูเลยครับ ดูแต่ละร้านนะครับดูแบบ สะอาด จัดเรียงได้สวยน่าทานมากๆครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผักสด ผลไม้ สดๆ น่ากินมากๆเลยครับ ผักนะครับก็มีทั้งกำละห้าบาทสิบบาทยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆในตลาดนี้ นี่ครับ ทั้งขนมหวานนี่มีเยอะมากครับ หลายร้านมากๆ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวปลาแห้ง หรือจะเป็นข้าวเหนียวหน้ากุ้ง สังขยา ข้าวเหนียวถั่วดำ เนี่ยนะครับ ตลาดนี้นะครับเพื่อนๆ มาเลือกชมกันได้นะครับ ตลาดนี้นะครับจะเป็นตลาดเย็นนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับอพาร์ตเมนต์พระปิ่นสามนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แผงทุเรียนมีตั้งแต่โลละร้อยยี่นะครับ ถึงโลละสองร้อย หมาล่า ปีกไก่ทอด บาร์บีคิว นี่อีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับ มาทีไรต้องซื้อนะครับเพื่อนๆ คือเป็นขนมปังนะครับ อบสดใหม่ร้านนี้เขาอบเองนะครับเพื่อนๆ มีไม่กี่เมนูนะครับ แต่อร่อยทุกเมนู นี่ครับ หมวยขนมปัง อันนี้ก็เป็นครัวซองราดด้วยตัว อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ท็อปปิ้งด้วยตัวน้ำตาลนะครับ แล้วก็แอลมอนด์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีไส้กรอก แฮม มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เมนูเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ แต่อร่อยทุกเมนู และขนมปังคือหอมมาก นุ่มมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูความน่ากินนะครับ วางปุ๊บหมด วางปุ๊บหมด ราคาเบาๆนะครับเพื่อนๆ ชิ้นหนึ่งก็ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท นี่ครับ ร้อนๆเลยครับเพื่อนๆดูครับ ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยครับ ไส้กรอกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ และขนมปังฟูนุ่ม อันนี้ก็เป็นขนมปังไส้กรอกนะครับ ที่ท็อปปิ้งด้วยตัวผงแอลมอนด์นะครับ อร่อยมาก ขนมปังเขานุ่มมากๆครับเพื่อนๆ และไส้กรอกนะครับ เลือกใช้ของดีด้วยครับ รสชาติดีมากๆ นี่ครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆ ลองมาทานกันดูนะครับ ขนมปังร้านนี้คือดีงามมากๆ อันนี้ก็เป็นร้านกุ้ยช่ายนะครับเพื่อนๆ มีทั้งแบบนี้ครับ เป็นบอลแบบนี้นะครับ ปั้นเป็นลูกบอล เป็นกุ้ยช่ายสดนะครับ ขนมกุ้ยช่ายสด หรือจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็มีนะครับเพื่อนๆ ราคาเท่ากันนะครับ กล่องละ สามสิบ บาทครับเพื่อนๆ ให้เยอะมากๆ ตัวกุ้ยช่ายนะครับ จะทอดด้านนอกฟูๆกรอบๆนะครับ ส่วนด้านในยังนุ่ม แป้งนุ่มอร่อยมากไม่แข็ง นี่ครับ เคี้ยวแล้วแบบกรอบนอกนุ่มในงานดีมากๆครับ และน้ำจิ้มร้านนี้คือเข้มข้น รสชาติเด็ดมากๆนะครับ มีทั้งเมนูกุ้ยช่ายนะครับ แล้วก็ผักต่างๆนะครับ มีทั้งหน่อไม้ นี่ครับเพื่อนๆกรอบอร่อยมากครับหอมๆเลยครับ เผือก ตัวเผือกก็อร่อยนะครับไส้แน่นๆ หรือว่าจะเป็นหัวไชเท้า อร่อยทุกเมนูครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างที่บอกครับด้านนอกเขาจะกรอบฟูๆนะครับ ส่วนด้านในจะยังนุ่ม เคี้ยวแล้วมันแบบ ได้อรรถรสในการทานมากๆนะครับกับน้ำจิ้มแบบ เผ็ดๆหวานๆหอมๆนี่ครับแบบตลาดนี้นะครับคือหลากหลายมากๆครับเพื่อนๆ ลูกชิ้นก็ทอดกันสดๆใหม่ๆร้อนๆแบบนี้เลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก ทำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ นี่ยังไม่ถึงครึ่งของตลาดเลยนะครับที่นำมารีวิวเพื่อนๆนะครับและผมจะแวะมารีวิวเรื่อยๆนะครับ เดินตลาดมันเพลินสนุกและตลาดนี้ เดินเป็นเพลินเลยครับของกินของอร่อยเยอะมาก ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ